สวัสดีครับเพื่อนๆช่างแตกจักรพงษ์นะครับ วันนี้นะครับช่างจะมาคลิปสั้นๆ ไม่เกิน 3 นาทีนะครับ ให้เพื่อนๆได้รู้ว่าการทำงานของเตารีดกระปุกน้ำเกลือเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ของการทำงานของเทอร์โมสตัตนะครับ ช่างกราบขออภัยเสียงแมวนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็นะครับมีเขาไว้ไล่หนูนี่แหละนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็นะครับ เตารีดกระปุกน้ำเกลือนะเวลาเราถอดออกมาล้างเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยต้องถอดแบบนี้เลย เพราะว่าถ้าเผื่อเราไม่ถอดอุปกรณ์เขาออกทั้งหมดเนี่ยมันจะทำให้กรดเกลือที่เราใช้ล้างเนี่ยไปทำให้พวกอุปกรณ์พวกนี้เขาเกิดสนิมได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เลยต้องถอดออกนะครับ ตอนนี้ผมล้างเสร็จแล้วนะครับ ผมล้างก็คือใช้วิธีล้างก็คือใช้น้ำกรดหยอดลงไปตรงนี้นะครับ พอหยอดลงไปเนี่ยจากการที่เขาอยู่ข้างในตัวกล่อง อันนี้ก็จะเป็น นี่จะเป็นกล่องนะครับ จะเป็นกล่องไอเขาเรียกนะครับ อันนี้จะเป็นตัว สร้างแรงดันของไอก็คือเวลาหลักการทำงานของเขาก็คือใช้ solenoid ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ solenoid ตัวนี้จะเป็นตัว ดันนะครับ ดัน เราหยดน้ำผ่าน solenoid ตัวนี้นะครับ พอเรากดสวิตช์ solenoid ตัวนี้ปล่อยน้ำลงมานะครับปล่อยน้ำลงมาหากระปุกตรงนี้แล้วเขาจะโดนความร้อนหน้าเตารีดตรงฮีเตอร์เขาก็จะ เมื่อไอ้น้ำหยดน้ำโดนความร้อนแล้วนะครับ พอโดนความร้อนเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะเกิดการฟู่ขึ้นนะครับ คือหยดน้ำลงมาปุ๊บโดนความร้อนหน้าเตารีดเขาฟู่นะครับ พอมันฟู่เสร็จแล้วมันก็หาที่ออกก็คือ solenoid ตัวนี้ก็จะปิดตอนที่เราหยุดกด พอเขาหาที่ออกเขาก็มาสร้างแรงดันของตัวเขาเองอยู่ตรงนี้ แล้วก็ พุ่งนะครับ ไอก็จะพุ่งออกตรง ข้างล่างตรงนี้นะครับ ประมาณนั้นอันนี้คือหลักการทำงานส่วนไอตัวเทอร์โมสตัตที่จริงๆอ่ะตัวนี้มันจะครอบอยู่เพื่อนๆจะไม่เห็นหรอกนะครับ เขาจะครอบไว้อยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีเดือยที่ว่าโผล่ขึ้นมาเพื่อที่ให้เราหมุนปรับอุณหภูมินะครับ เพื่อนๆคนไหนที่มี เตารีดกระปุกน้ำเกลือเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เวลาเราหมุนเนี่ยนะครับ บางตัวบางรุ่นเนี่ยเวลาเราหมุนเปิดมันจะดังแต๊ก นะฮะ เนี่ยเวลาเราเปิด เนี่ยพอเปิดมันจะดังแต๊กนะครับ แต๊กก็คือว่าเทอร์โมสตัตหน้า contact เขาอ้าออกนะครับเขาดีดขึ้นนะครับ เพื่อที่จะเวลา สั่งงานให้ไฟเข้าไปในฮีเตอร์พอร้อนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับหลักการทำงานของเขาก็คือตัว เหล็กของเทอร์โมสตัตมันจะมีคุณสมบัติในการโดนความร้อนแล้วมันจะโก่งตัวขึ้นนะครับพอโก่งตัวขึ้นเขาก็จะไปดับตัดสวิตช์เห็นไหมฮะพอผมเอามือดันปุ๊บ มันก็จะไปตัดสวิตช์ปุ๊บเพื่อที่จะให้ไม่ต่อวงจรเพื่อที่ให้ ฮีเตอร์ของเราไม่ขาดแล้วก็ฮีเตอร์ของเราไม่ร้อนเกิน ตัวนี้จะเป็นตัวคุมอุณหภูมิของฮีเตอร์เลยโดยตรงนะครับ จะเป็นตัวตัดความร้อนนั่นเองเพื่อนๆอันนี้คือความรู้นะครับ ส่วนทำไมเวลาเราปรับอุณหภูมิเสร็จแล้วเนี่ยทำไมมันถึงร้อนตลอดมันไม่ตัดเพราะว่าตัวนี้เสียนะครับไอตัวหน้า contact เขาเสียเวลาเขาโก่งตัวขึ้นไปเนี่ยเขาไม่ดัง เวลาเขาโก่งตัวแรงๆเวลาร้อนแล้วเขาโก่งตัวเนี่ย ของเพื่อนๆอาจจะไม่เด้งขึ้นหรือบางรุ่นอาจจะไม่เป็นหน้าคอนแทคบางรุ่นจะเป็นตัวสปริงหนีบนะครับมันก็แล้วแต่นะครับก็สันนิษฐานได้ว่าตัวนี้เสียนะครับถ้ามันร้อนแบบร้อนผ้าไหม้ร้อนแบบคุมอุณหภูมิไม่ได้ก็ต้องส่งมาให้ช่างซ่อมนะครับประมาณนั้น ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้เห็นไหม ครับขอไป ช่างอยากให้เห็นภาพเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ช่างใช้มือเดียวในการถ่ายทำ เนี่ยตรงที่ช่างชี้ตรงนิ้วเนี่ยมองเข้าไปข้างในเห็นไหมครับเขาจะเป็นเหมือนหน้าคอนแทคบนกับล่างนะครับเวลาเขาเปิดปิดเขาจะเปิดปิดอยู่ตรงนี้แหละครับเพื่อนๆประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง อ่ะไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรนะครับก็นะครับเดี๋ยวอย่างนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับเวลาช่างเพื่อนๆผมจะให้ดูนะครับ เปิดปิดเปิดปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับแต่มันอยู่ข้างล่างเราอาจจะมองไม่เห็นบางคนจะรู้ว่ามันทำงานแบบไหนนะครับถ้าเราเปิดปุ๊บเนี่ยนะครับหน้าคอนแทคมันก็จะติดกัน ไฟมันก็จะวิ่งเข้าทำให้ฮีเตอร์ร้อนแต่ถ้าเผื่อฮีเตอร์มันร้อนแล้วมันไปดัน ไอตัวเทอร์โมสตัทมันโก่งตัวขึ้นนะครับพอมันโก่งตัวมันก็จะตัดอุณหภูมิ พอมันเย็นมันก็จะทำให้มันต่อประมาณนี้นะครับเพื่อนๆโอเคเนาะวันนี้ก็มาให้ความรู้เพื่อนๆไว้แค่นี้ก่อนนะครับเกี่ยวกับเตารีดกระปุกน้ำเกลือนะครับส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องเตารีดกระปุกน้ำเกลือก็ ทักแชทเพจมาถามได้แล้วกันนะครับวันนี้ช่างแตกจักรพงษ์ไม่ต้องเห็นหน้าค่าตากันเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับผมโชคดีมันๆทุกๆท่านเด้อวันนี้16 ธันวาคมนะครับ